สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอ แขนกลควบคุมผ่านแอป Inventor นะครับ โดยแขนกลของเรานะครับ จะสามารถเลือกใช้การเชื่อมต่อได้หลายช่องทางนะครับ โดยในการสาธิตนี้ เราจะเลือกใช้สาย ยู เอส บี เชื่อมเข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับ
ต่อไปก็เป็นหลักการทำงานของแขนกลนะครับ โดย Arduino Uno อาร์ สาม ครับ แล้วก็ เอช สี่ ศูนย์ ห้า เราจะต่อร่วมกันนะครับ โดยการให้บลูทูธเนี่ย เราส่งสัญญาณจากแอปตัวนี้นะครับ เข้าไปยังบลูทูธแล้วให้บลูทูธอ่าน แล้ว Arduino ก็จะรับค่าที่บลูทูธอ่านมา จากนั้น Arduino ก็จะสั่งให้มอเตอร์ servo ทำงานตามค่าที่บลูทูธได้ส่งมาตรงนี้ สมมุติ เราใส่ค่าจากแอป Inventor เนี่ย หกสิบ องศา แล้วก็มันก็จะส่งมาที่ Arduino หกสิบ องศา มอเตอร์ก็จะหมุนไปที่ หกสิบ องศา เช่นกันครับ ครับ ต่อไปก็เป็นการแสดงการทำงานของแขนกลนะครับ ซึ่งเราจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ก่อนแรกอย่างแรกเลยเราก็ต้องโหลดแอปจากที่เราสร้างก่อนในแอป Inventor นี่คือผมโหลดมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเชื่อมต่อครับ ครับ ซึ่งนี้เราเชื่อมต่อแล้วเราสังเกตได้ไง เราก็จะดูที่ตัวสัญญาณที่รับบลูทูธ เอช สี่ศูนย์ ห้า นะครับ ถ้าเรายังไม่เชื่อมต่อไฟมันจะกระพริบนะครับ ส่วนถ้าเราเชื่อมต่อแล้วไฟมันจะดับครับ นี่เราเชื่อมต่อแล้วครับ เราก็จะแสดงการทำงานเลยนะครับ สมมุติผมกดไปที่ เราจะสุ่มองศานะครับ กดมันก็จะเลื่อน นี่คือ หกสิบเจ็ด องศา มันก็จะหมุนไปทางที่ หกสิบเจ็ด องศาครับ เราสามารถหมุนเลื่อนไปไหนไปทางไหนก็ได้นะครับ ครับ นี่นะครับ ซึ่งการทำงานนี้ก็ต้องข้อควรระมัดระวังก็คือว่ามอเตอร์มันแบบค่า delay มันเร็วมาก สิบ millisec นะครับ มันก็จะหมุนไวแล้วก็ค่า torque มันสูงทำให้หมุน หมุนแรงมากนะครับ ครับ ข้อเราควรระมัดระวังที่สองนะครับมอครับ แขนกลตัวนี้ครับ เราก็ค่อยทำงานทำงานทีละจุดนะครับ ซึ่งถ้าหากทำไมเราให้ทำงานทีละจุด เพราะว่าถ้าทำงานพร้อมกันนะครับ บลูทูธมันจะส่งทีเดียวไปเลย ซึ่ง Arduino ตัวนี้มันจะรับค่าไม่ทัน ทำให้เครื่อง error ได้นะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมแบบเพิ่งกดไปเมื่อกี้มันมี delay นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไปทัดหลายตัวมากเกินครับ นี้ก็โชว์การทำงานทุกส่วนฮะ ซึ่งหากเกิดปัญหาเครื่องมันไม่ทำงานตามที่เราต้องการนะครับ มันก็จะตัดการเชื่อมต่อจากบลูทูธออกเลยทันทีนะครับ เราก็ต้องกดรีเซ็ตตรงนี้ใหม่เพื่อให้รีเซ็ตมอเตอร์เซอร์โวอยู่ในที่ค่าค่าเดิมของมันนะครับ แล้วก็แอปนี้ผมก็ทำมาก็มันมีข้อเสียหนึ่งอย่างหนึ่งว่าผมขอนะครับ สมมติผมออกแอป แล้วก็เข้าแอปใหม่ มันก็จะศูนย์องศาเหมือนเดิม โดยที่ว่ามอเตอร์นี้มันก็ค้างอยู่ที่องศาที่เราทำงานไปก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งพอเราสแกนใหม่แล้ว ต่อให้มอเตอร์มันอยู่ที่ศูนย์องศา เราก็ต้องสุ่มค่าเหมือนเดิมนะครับ มันไม่ทำตามแบบว่าพอเราเชื่อมต่อใหม่ทีมันก็ต้องศูนย์องศาอย่างนั้น มันไม่ได้ไม่ใช่นะครับ เราต้องสุ่มค่าใหม่ครับ เราก็ต้องรีเซ็ตใหม่เหมือนเดิม เพื่อให้อยู่ในค่าเดิมที่ Arduino เราสั่งเอาไว้ จากนั้นมันก็จะทำงานปกตินะครับครับ ก็การทำงานจบเพียงเท่านี้ครับ